สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องลั่นทุ่งทุกคนครับ มาดูไก่เล็กนะครับ ไก่รุ่นนี้ จะมี คะกันนะครับ จะมีตัวใหญ่ๆครับ 4 ตัว เป็นรุ่นเดือนครึ่งจะเข้า 2 เดือนนะครับ กับรุ่นเล็กนะครับ ไก่อายุจะเข้าเดือนหนึ่งนะครับ ก็ยังให้กินอาหารลูกไก่นะครับ ให้กินอาหารลูกไก่ผสมกับ ปลายข้าวผสมข้าวเปลือก บ้างแล้วครับพวกนี้ก็จะ เริ่มผสมให้กินนะครับ เพราะว่า เขาได้กินอาหารลูกไก่มาเป็น ระยะเวลา 3 สัปดาห์แล้วนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ย เขาก็มีขนนะครับ มีขนที่ดีแล้วครับ มีขนมีปีกหุ้มตัวแล้วนะครับ คือ ไก่เล็กอะครับ ไก่เล็ก คือช่วงแรกๆนะครับ เขาเป็นช่วงที่เขาผลัดขนที่บ่อยมากนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนขนลูกไก่ นะครับ เขา ก็จะเปลี่ยน เขาจะเปลี่ยนบ่อยอะครับ เปลี่ยนบ่อยมากๆเลยครับ ดู สังเกตจากปีกนะครับ ขนปีกไก่เล็กๆนะครับ เต็มไปหมดเลย เขาก็จะเปลี่ยน เรื่อยๆ อาหารลูกไก่อะนะครับสำคัญมากเลย อาหารที่ผมใช้นะครับเป็นอาหาร เปอร์เซ็นต์โปรตีน 21% นะครับ พวกนี้อาหารลูกไก่พวกนี้เขาก็จะผสมพวก อาหาร เกี่ยวกับพวกโรคบิดนะครับโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารนะครับ พวก อาหารที่ผสมเกี่ยวกับพวกหวัดนะครับ คือ ถ้าให้กินอาหารตัวนี้ครับ ไก่จะไม่ป่วยเลยครับ จะไม่ป่วยจะไม่เป็นถ่ายบิด จะไม่ เป็นพวกเป็นหวัดเป็น อะไรง่ายๆอะครับ ไม่ป่วยง่ายๆนะครับ คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไม่ให้โดนลมไม่ให้โดนฝนนะครับ คือ อยู่ใน สภาวะที่ว่า แล้วก็พื้นเนี่ยคือต้องแห้งนะครับ อย่างเงี้ยคือพื้นนี่แห้ง ถ้าไม่โดนฝนไม่โดนลมนะครับ พื้นไม่เปียกนะคือเขาจะไม่ป่วยง่ายๆเลยครับ แล้วก็น้ำเนี่ยครับเรา เป็นไปได้น้ำก็เปลี่ยนทุกวันนะครับสำหรับไก่เล็กนะครับ ไม่ใช่ว่า ถังใหญ่ๆนะเราใส่ไว้เต็มทีนึงให้เขากินจนหมดไม่ใช่นะครับ คือต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ คือใส่แค่ว่าเขาพอกินหมด คือเช้าก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ อย่างนี้ครับ แล้ว ที่ผมเลี้ยงเนี่ยครับ ไม่ต้องใช้พวก ยาละลายน้ำสีแดงสีชมพูอะครับ ไม่ต้องใช้เลยครับ <laughs> นะครับ คือให้กินอาหาร ลูกไก่นะครับอาหารลูกไก่ตัวนี้ผมจะใช้เป็น นิวทีน่าเบอร์301นะครับนิวทีน่า301เป็นอาหาร ลูกไก่แรกเกิดถึง 3 สัปดาห์นะครับ คือก็ให้กินได้ เรื่อยๆครับ ให้กิน ผมจะให้กินอาหารเบอร์นี้ครับจนถึงอายุ2 เดือนนะครับ แต่ว่า จะแบ่ง 2 เดือนนี้จะแบ่งเป็น2ช่วงระยะนะครับ คือลูกไก่อายุ คือให้กินอาหารลูกไก่เพียวๆนะครับ มาถึง3 สัปดาห์ถึง1 เดือนนะครับ คือ จะให้กินเฉพาะอาหารลูกไก่นะครับ พอเริ่มเข้าสัปดาห์ที่3แล้วก็จะมีปลายข้าวผสมบ้างเล็กน้อยนะครับ พอเข้า เดือน เศษๆนะครับ เดือนกว่าอย่างเงี้ยก็จะมีเพิ่มมาอีกคือข้าวเปลือกนะครับ ก็จะเป็นอาหาร2 ส่วนนะครับ ปลายข้าว1 ส่วน ข้าวเปลือก1 ส่วนนะครับ ไก่เขาก็ จะได้คุ้นเคยกับ อาหารธรรมชาติครับระบบย่อยเขาก็จะเริ่มทำงาน ดีแล้วครับ รุ่นใหญ่อะครับเขาก็จะ มีขับถ่ายเขาจะย่อยกากข้าวได้แล้วอะครับนี่ครับ ลูกไก่ก็จะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับนี่ดูน้ำขนสวยแน่นนะครับ นี่ครับ ก็ สำคัญเลยคืออาหารนะครับ อาหารดีลูกไก่โตเร็วนะครับ คือเพราะว่า ลูกไก่จะไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เป็นท้องเสียนะครับ ลูกไก่ก็จะโตตามวัยนะครับ ต่างกันถ้าเราให้อาหารที่แบบว่า ลูกไก่กินแล้วนะครับ1ท้องเสีย2ลูกไก่เป็นไข้เป็นหวัดเป็น เจ็บป่วยบ่อยนะครับ คือลูกไก่ก็จะไม่โตต่างกัน พวกนั้น จะเป็นไก่แบบว่าปีกอะครับ ยาวๆนะครับ เป็นไก่ปีกยาวๆเลยตูดมานะครับ แล้วก็ลากดินไปนะครับ อกก็จะเป็นแหลมๆนะครับ พวกนั้นไม่โตครับ ไม่โต แล้วก็รอดอะยากครับ ถึงว่า โตก็แบบว่าเป็นไก่แบบว่า ไม่สมบูรณ์นะครับ เอาไปทำ <laughs> อะไรก็ไม่ได้อะครับ อย่างนั้นนี่ครับ คือเราต้องใส่ใจตั้งแต่ ลูกไก่แรกเกิดนะครับยันคือ เอาง่ายๆเลยครับ เราเลี้ยงลูกไก่ให้ถึง5 เดือนรอดได้ คือ เรามีไก่หนุ่มได้คัดแน่นอนนะครับนี่ครับก็ อาหารนะครับสำคัญนะครับ ไม่รู้ว่า หลายๆพื้นที่ก็จะมีขายนะครับนิวทีน่าเบอร์301แต่บางพื้นที่เขาก็จะเป็นพวก อาหารยี่ห้ออย่างอื่นไปนะครับโอเค ฝากติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ